มื้อนี้สวัสดีค่ะ สวัสดี คนที่เข้ามาติดตามช่องแม่น้องมิวสิกแล้วก็หลายๆคนที่เห็นคลิปเด้อค่ะมื้อนี้สิให้เบิ่งนักร้องค่ะ มีนักร้องมาสนับสนุนหนึ่งคนค่ะ เอาร้องแหน่ร้องแหน่นักร้องร้องเพลงแหน่
ร้องเป็นหยังร้องเพลงจีบจั่งซี้บ่
เพลงหยังก็ร้องโลดเปียง
<coughs> เสียงบ่ค่อยดีปานใดเด้อครับ ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบ บอกใจได้เลยว่าชอบ ตั้งแต่วันแรกพบกัน เคยอยู่คนเดียว ขับเคี่ยวชีวิตสู้งาน คำถามทำเพื่อใครกัน วันนี้สวรรค์ให้เธอเฉลย ดังคนคุ้นเคย ใช่เลยที่เคยเฝ้าคอย
พอแล้ว